สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ เดี๋ยวทุกคนเปิดเอกสารประกอบการเรียนของครูนะคะ มาหน้า 66 นะลูกนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 13 นิดนึงเนาะ ข้อ 13 เนี่ยมันจะเป็น เรื่องยกกำลังก็จริง แต่ว่ามันจะใช้ความสัมพันธ์ของเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องตั้งหลายเรื่องนะคะ ขั้นต่ำเลยประมาณ 3 เรื่องได้นะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เลยเนาะ ข้อนี้เขาบอกให้ค่า a มาแบบยาวมากนะ มีจุด 3 จุดด้วยแล้วจบที่ 101 ทั้งหมดกำลังสองนะ จะเห็นว่าทุกพจน์เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพจน์ที่ 1 นะ พจน์ที่ 2 ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นการยกกำลังสองหมดนะเขาถามว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่ค่า a เกิดขึ้นคือเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาครูเขียนนะครูก็จะเขียนเลียนแบบเลย เดี๋ยวครูเอาวงกลมนี้ออกก่อนนะ ครูก็จะเขียน a มาก่อนเนาะ เท่ากับ ถามว่าครูขาแล้วหนูจะต้องมานั่งคิดเหรอคะว่า 200กำลังสองได้เท่าไหร่ แล้วค่อยมาลบกับ 99กำลังสองนะ เราไม่ต้องคิดถึงขั้นนั้นนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตทวนสูตรนิดนึงนะ สูตรที่ใช้ข้อนี้นะ ก็คือสูตรที่ใช้ในเรื่องพหุนามนั่นเอง โอเค สูตรที่ใช้ก็คือ x กำลังสองลบ y กำลังสองเนาะ หรือภาษาที่เราใช้กันคุ้นเคยก็คือสูตรผลต่างกำลังสองนั่นเองเนาะ มันจะได้เป็น x ลบ y ไปคูณกับ x บวก y นะคะ สูตรนี้ครูคะแต่ว่าครูไม่ได้ออกข้อสอบเรื่องพหุนามไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าพวกคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องกันนะ ถ้าเราเรียนบทนั้นไปแล้วเนาะ บทนี้ถ้าใช้ความรู้เดิมเราก็สามารถจะต้องจำได้ นะคะ มันจะเป็นความต่อเนื่องกันเนาะ เอาละค่ะ ครูจะเห็นแล้วว่าอันนี้คือสูตรผลต่างกำลังสองเนาะ โดยมองหน้าเนี่ยก็คือเป็น 200 มองหลังเนี่ยเป็น 199 นะคะ เพราะนั้นครูก็จะจับอันนี้คู่กันนะ เดี๋ยวครูขอเขียนละเอียดนิดนึงนะ ครูจะจัดกลุ่มนะคะ ก็จะเป็น 200กำลังสองลบด้วย 199กำลังสองเนาะ จัดกลุ่มไว้ด้วยกันนะคะ บวกด้วย 198กำลังสองลบ 197กำลังสอง จัดกลุ่มไว้ด้วยกัน จัดกลุ่มก็คือการใส่วงเล็บเชื่อมนะคะ โอเค แล้วก็อีก อันนี้เขาให้มากี่พจน์ 1 6 พจน์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยละตามโจทย์บอก บวกด้วยนะคะ 196 เนี่ย ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย 195 ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกจุด3จุดนะคะ จนถึงคู่สุดท้ายก็คือ 102กำลังสองลบ 101กำลังสอง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สูตรที่เมื่อกี้ครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ ครูชอบเรียก x เป็นหน้าเรียก y เป็นหลังเนาะ เริ่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็น เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนตัว mini size เล็กๆนิดนึงนะคะ ก็จะกลายเป็น200ลบ199คูณกับ200บวก199แบบนี้เนาะ ถ้าสมมติครูใส่สีช่วยนะ โทนสีฟ้าอันนี้ ก็จะเท่ากับอันนี้ แต่ขอเขียน mini size นิดนึงนะ เพราะว่ามันจะยาวขึ้นนะ ต่อไปบวกนะ เปิดวงเล็บมา198ลบ197นะ คูณกับ198บวก197นะคะ โอเคนะ ต่อไป อีกนิดนึงใกล้เสร็จละ196ลบ195คูณกับ196บวก195เดี๋ยวครูขอดูพื้นที่ก่อนนะ พอไหมพออยู่นะจ๊ะ บวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้าย นะคะ ก็จะเป็น102ลบ101คูณ102บวก101เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะ ถ้าครูเทียบสีให้มาดูสีกันนะคะ อันนี้สีเหลือง อุ้ยขออภัยค่ะ สีผิดฟังก์ชัน สีเหลือง สีเหลืองคืออันนี้ สีเหลืองก็จะเป็นก้อนนี้นะคะ สีชมพูอ่อนๆพอเนาะ ก็คือก้อนนี้ทั้งหมด สุดท้ายสีโทนเขียวแล้วกันนะคะ สีเขียวก็คือก้อนนี้ โอเคพอจะเข้าใจเนาะทีนี้เราก็จะเริ่มยิ้มยิ้มนิดนึงละครูขาหนูเห็นค่ะ200ลบ199มันได้1ใช่ไหมครู ใช่ค่ะนักเรียน อันนี้คือดีมากเลย พอมันเป็น1ลุปปุ๊บ มันก็จะทำให้ภาระในการคิดเลขเราอะลดลงเนาะ ครูก็จะขีดอันนี้ทิ้ง แล้วครูก็จะบอกว่ามันได้1อะไรคูณ1ก็คือได้เท่าตัวนั้นเดิมนะคะ198ลบ197ก็จะเป็น1 196ลบ195ก็จะเป็น1เช่นเดียวกันนะคะ102ลบ101ก็จะได้1เบ็ดเสร็จมันจะเหลืออะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนบรรทัดต่อไปดูนะคะ เพราะนั้นอะไรคูณ1ก็คือได้ตัวมันเอง อันนี้ก็จะได้ทั้งวงเล็บเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าครูเปลี่ยนใจแล้วครูจะไม่ใส่วงเล็บละนะคะ ครูจะเขียนมาแค่200บวกแค่199นะ เพราะว่ามันคั่นด้วยครั้งเครื่องหมายบวกนะ ไม่ต้องใส่วงเล็บคอมก็ไม่ได้ผิดหลักคณิตศาสตร์นะ ต่อมาบวกตัวนี้ ถ้าบวกตัวนี้ก็คือจะตรงกับอันนี้เนาะ เหลืองมองไม่เห็นเลย เอาอะไรดี สีม่วง นะคะบวกอันนี้นะก็จะตรงกับบวกอันนี้นะคือเหมือนกันเนาะต่อมานะจ๊ะ198บวก197ครูก็จะลอกมาแบบไม่มีวงเล็บละ อันนี้สีเหลืองมาแล้วนะคะครบแล้วนะคะต่อไปก็สีอะไรนะชมพูเนาะบวกมาเหมือนเดิมเนาะ ก็จะเป็น196บวก195นะคะ บวกไปเรื่อยๆนะคะจุด3จุดนะคะ โอเค สีเขียวนะคะก็บวกที่102บวก101โอเค อันนี้ก็คือการบวกที่แบบจำนวนมันเยอะๆมากมายมหาศาลเนาะเริ่มต้นเลยเป็น200บวก199บวก198บวก197นะถอยมาเรื่อยๆ ขออภัยนักเรียน ขอโทษนะคะแป๊บนึงนะกินน้ำหน่อย โอเคมันก็จะกลายเป็นแบบว่าระยะห่างมันจะห่างกัน1หน่วยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องใช้ความรู้เรื่องการบวกหลายๆจำนวนที่เราเคยสอบไปแล้วในบทที่1มาใช้นะทุกคนอันนี้คืออ่านจากซ้ายไปขวาเนี่ยถ้าอ่านจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันคือจากมากไปน้อยใช่ไหมทุกคนจะเริ่มงงนักเรียนอันนี้ก็คืออ่านจากทางนี้ ทางขวาไปซ้ายก็ได้ความหมายก็คือหาค่าว่า101บวก102บวก103บวก104บวก105บวก106บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก198 199 200อ่ะเป็นเท่าไหร่ นะคะเอาล่ะทีนี้ นักเรียนรู้ไหมว่า101เนี่ย ไปเรื่อยๆจนถึง200อ่ะมีกี่ตัวนักเรียนทราบไหมคะ ทราบไหมลูก ทราบไหมว่ามีกี่ตัวอ่ะเกรซก่อนเกรซช่วยเพื่อนนิดนึง101บวก102บวกไปเรื่อยๆจนถึง200อ่ะเกรซว่ามีทั้งหมดกี่ตัวจ้ะ นึกออกไหมจำสูตรครูได้ไหม เกรซได้ไหมลูก
คิดอยู่ค่ะ
มาครูช่วยนะสมมติถ้าจำไม่ได้ทำแบบนี้นะครูถามว่าจาก1ถึง10แบบมีกี่ตัว นักเรียนก็จะตอบมาเลยว่า10ตัวเพราะมันง่ายใช่ไหมมันนับนิ้วได้
อ่ะ 100ตัวค่ะ
ถูกต้องแล้วถ้าครูถามว่า1ถึง100เนี่ยมีกี่ตัว นักเรียนก็จะรู้ว่า100ตัว ทีนี้คำถามครูถามว่า จาก101เนี่ย ไปถึงเท่าไหร่นะคะ200ถ้วนเนี่ย
200ค่ะ
200หรือ100นะ
200ค่ะ200
ครูถามว่ามีกี่ตัวหลักการคิดง่ายๆนะอันนี้คือมันห่างกันอย่างละหนึ่งระยะห่างมันห่างกันหนึ่งก็คือค่าดีห่างกันหนึ่งเนาะเวลาเราคิดนะเราเอา10เป็นตัวตั้งลบด้วย1มันได้9 9บวก1ก็จะเป็น10นะคะคิดง่ายๆอย่างนี้เนาะ ต่อไปนะคะเราเอา100ตั้งลบด้วย1ได้99 99บวก1ก็จะเป็น100เพราะนั้นเหมือนกับว่าเราเอาปลายทางเอาปลายลบต้นแล้วก็บวกกับ1เนี่ยคือจำนวนตัวทั้งหมดเหมือนสูตรตอนประถมที่เรียนเคยท่องมานะคะละค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเอา200 ลบ101แล้วก็บวกกับ1สรุปเกตอันนี้ได้เท่าไหร่จ๊ะ ได้กี่ตัวจ๊ะ
100ตัวค่ะ
100ตัวโอเคเพราะนั้นตอนนี้ครูรู้แล้วว่า100ตัว100ตัวคือคู่ตัวนะคะกระดาษทดเดี๋ยวครูลบออกเนาะ พอลบออกรู้สึกจะไปกินข้อเมื่อกี้ โอเคแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ100ตัวเนาะเพราะนั้นเราก็สามารถใช้สูตรได้นะ สูตรก็คือต้นบวกปลายอะไรของเรียนนะคะคือสามารถใช้สูตรเดียวกับครูได้เนาะ ตอนนี้มี100ตัวนะถ้าจับคู่ก็คือจับ100มาหาร2โอเค100ตัวครบคู่พอดีเลยเอาตัวแรกบวกตัวสุดท้ายเนาะตัวแรกคือ200บวกด้วย101คิดเลขให้เสร็จก็จะกลายเป็นคำตอบนะจ๊ะ อาจจะที่ไม่พอเนาะเดี๋ยวเราเขียน A มาตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้น2ไปตัดกับ100ก็ได้50เนาะ แล้วก็200บวกกับ300 200บวกกับ101กลายเป็น301นะลูกนะ เอาละจ้ะไหนขออนุญาตใครช่วยครูคิดเลขให้หน่อยจ้ะ301ไปคูณกับ50เป็นเท่าไหร่จ้ะ
15,050ค่ะ
15,550
50
15,550
เอ้ย 50 50ค่ะ
50 เฉยๆแบบนี้นะ แบบนี้ถูกไหมจ๊ะ
หนูพูดผิด
โอเค thank you จ้ะ
ถูกค่ะ
โอเคหนูคิดเลขเร็วมากนะคะเก่งมากจ้ะ ข้อ13ก็คือจบเพียงเท่านี้เนาะ พอไหวเนาะข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะใช้ความรู้ตั้ง3เรื่องเนี่ย สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะการบวกหลายๆจำนวนนะคะแล้วก็ ทุกคนต้องมีพื้นฐานยกกำลังอยู่แล้วนะ3เรื่องโดยในเรื่องเดียวกัน นะคะลูก โอเคเดี๋ยวครูขออนุญาตข้ามไปข้อถัดไปก่อนนะคะ อีกสักข้อนึงนะคะลูกเปิดมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เรามาเฉลยกันบ้านข้อนี้นิดนึง โอ้ให้ครบห้องเลยนะ 1.3 1.4 1.5 นะไม่แน่ใจว่าคิดมาหรือยังนะเขาบอกว่าให้พิจารณากอไก่ขอไข่คอควายถามว่ามีข้อที่ถูกต้องเนี่ยอยู่กี่ข้อ นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกอไก่กันก่อนเนาะทีนี้เวลาพิจารณานักเรียนจะคิดจากซ้ายไปขวาก็ได้นะคะกอไก่ ครูมาเขียนข้างล่างนะ เดี๋ยวครูขอขยับ ไม่ต้องขยับแล้วกันอยู่ประมาณตรงเส้นน่าจะพออยู่เนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวครูจะเอาอันนี้มาคิดเนาะ2ลบ3กำลังลบ1ส่วนด้วย3กำลังลบ1ลบ4กำลังลบ1เนี่ยมาคิด ถ้าคิดเสร็จแล้วได้ก้อนด้านขวาก็คือถูกต้องนะคะ โอเคเดี๋ยวลองดูนิดนึงว่าถูกหรือเปล่าเนาะ โอเคเนาะ2ก็คือ2เหมือนเดิมนะลบนักเรียนต้องวันนี้ต้องรู้แล้วว่า3กำลังลบ1เนี่ยมันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ1ส่วน3นะกำลังเลข1เนี่ยไม่ต้องเขียนนะคะส่วนด้วยข้างล่างนะคะลูก ก็จะเป็น1ส่วน3ลบ1ส่วน4นะจ๊ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเศษซ้อนนิดหนึ่งทุกคนถ้าใครไม่แม่นเศษซ้อนนะตั้งใจฟังครูดีๆนะคะลูกครูก็จะแบบมีความคิดในใจบ้างเล็กน้อยนะ ทีนี้ครูคิดเลขอันนี้ในใจได้นะคะหลักการคือเขาบอกว่าให้เอา3มาคูณกับ2ก่อนได้6นะพอได้6แล้วเป็นลบตัวเศษก็คือ1 6ลบ1ก็เหลือ5เพราะนั้นตัวเศษเนี่ยก็จะได้5ส่วน3ทีนี้ครูก็จะไม่เขียนเศษซ้อนละเปลืองบรรทัดนะครูจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเครื่องหมายหารนะเส้นเศษส่วนตรงนี้เดี๋ยวครูใส่สีให้ดูนะคะสีอะไรดีนะจ๊ะสีแดงนะเส้นเศษส่วนอันนี้ ก็คือเครื่องหมายหารอันนี้ หลักการเหมือนกันแต่ว่าประหยัดบรรทัดนิดนึงนะ เอาละค่ะครูก็จะบอกว่าครูก็จะมาคิด1ส่วน3ลบ1ส่วน4เนาะ เปิดวงเล็บรอ ครูก็จะคิดตรงนี้เลยครูชอบคิดแบบหาคอรนอเนาะ คอรนอคือ12นะจ๊ะ3 4 12อันนี้ใส่4ลบ3คิดเสร็จนะก็จะได้5ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเลยแล้วกันเนาะ ก็จริงๆอันนี้คิดเสร็จเนี่ยก้อนนี้คิดเสร็จก็จะได้1ส่วน12ก็เลยเปลี่ยนเป็น12ส่วน1เลยนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะปรากฏว่ามีอันนึงตัดได้ถูกไหมสีอะไรตัดดี อันนี้สีประมาณน้ำตาลอ่อนเนาะ3 1 3 3 4 12นะคะเพราะฉะนั้นก้อนนี้เมื่อคิดเสร็จเนี่ยก็จะได้20โอเคอันนี้ก้อนนี้ได้20นะคะอันนี้คือด้านซ้ายของโจทย์ของข้อกอไก่นะคะ ต่อไปเรามาดูด้านขวาบ้างนะแบ่ง partition นิดหนึ่งจืด จืดจืดนี่ก็ข้อ ด้านขวาของข้อกอไก่นะคะเดี๋ยวครูขอลอกมานิดนึง2กำลังลบ1คูณกับ2กำลัง3คูณกับ5นะคะวันนี้ครูสอนละเอียดนะมันเลยดูช้านิดนึงแต่ว่าเวลาทำนักเรียนสามารถทดเลขได้เลยนะคะ วันนี้ครูเขียนเป็นระบบเพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะคะนักเรียนก้อนนี้เมื่อคิดเสร็จนะคะฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมารวมกันเนาะก็คือได้2กำลัง2เนาะแล้วก็ไปคูณกับ5เพราะนั้น2กำลัง2ก็คือได้4 4คูณ5ก็ได้20เพราะนั้นถ้า2ก้อนนี้เท่ากันด้านซ้ายและด้านขวา นะ ข้อกอไก่ก็เลยเป็นจริงนะคะเป็นจริงก็คือใช้ภาษาง่ายๆนะว่าถูกต้องครูก็จะชอบไปเขียนว่า t ไว้ข้างหน้า โอเคเนาะ เห็นนะคะครูเอานี้ออกก่อนนะ <laughs> รู้สึกมันรกรุงรังเหลือเกินนะ t อยู่ข้างหน้านะคะ เพราะนั้นประโยคข้อกอไก่ก็ถือว่าเป็นจริงแล้วนะคะ เอาละค่ะข้อขอไข่นะเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนใดๆนะแล้ว a กำลังศูนย์จะเท่ากับ1นะเราต้องมาตีความคำว่าจำนวนใดๆนะ จำนวนใดๆเนี่ยคือจำนวนอะไรโจทย์เขาไม่ได้ระบุมาชัดเจนถูกไหมเพราะนั้นจำนวนใดๆเนี่ย เราก็จะแยกเป็น3ประเภทละกันสมมติเราโฟกัสแค่จำนวนเต็มก่อนเนาะจำนวนเต็มถือว่าเป็นจำนวนใดๆจำนวนหนึ่งนะก็จะมีตั้งแต่จำนวนเต็มลบสมมติจำนวนเต็มลบเนี่ยครูอ้างเป็นลบ1แล้วจำนวนที่อยู่ตรงกลางก็คือ0อ้าง0แล้วก็อ้าง1เอาแค่จำนวนเต็ม3ประเภทก่อนเรามายกตัวอย่างดู นะถ้าลบ1ทั้งหมดกำลัง0เนี่ย มันได้1อันนี้ประโยคนี้เป็นจริง นะจ๊ะต่อมาครูอ้างต่อไปนะ0ทั้งหมดกำลัง0ไม่ใส่วงเล็บก็ได้หรือจะใส่ก็ได้เหมือนกันนะ0กำลัง0ถามว่า0กำลัง0มันได้1ไหม0กำลัง0มันไม่เท่ากับ1นะเราต้องระบุว่า0ยกกำลัง0นะไม่นิยามหรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเองนะ อันนี้เป็นกฎทางคณิตศาสตร์ที่เขาตั้งไว้ว่า0กำลัง0เราจะไม่นิยาม นะคะเพราะนั้นอันนี้คือตัวอย่างค้านตัวอย่างค้านก็คือมันจะทำให้ประโยคข้อนี้มันเป็นเท็จ ถ้ามีตัวอย่างค้าน1อันนะประโยคข้อนี้ก็จะเป็นเท็จทันที นะคะเท็จที่ตรงที่ครูไฮไลท์สีอะไรเนี่ยแดงหรือชมพูแดงแดงอ่อนๆแล้วกันนะคะข้อขอไข่ก็เลยเป็นเท็จ นะลูกนะเก๊พอจะเข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจนะ เอาละจ้ะต่อไปข้อคอควายนะข้อคอควายเขียนตรงไหนดี ข้อคอควายมีที่ว่างตรงนี้อยู่เนาะ ปื๊ด นิดนึง ข้อคอควายนะคะ ข้อคอควายนี่ยาวเหลือเกินเนาะถามว่าด้านซ้ายเนี่ยเมื่อคิดเสร็จเนี่ยได้ด้านขวาหรือเปล่านะเดี๋ยวครูจะลอกประโยคด้านซ้ายมาลองคิดดูนะคะ โอเคครูลอกแถวๆนี้เนาะ3กำลัง n คูณกับ5ลบ9คูณ3กำลัง n ลบ2นะคะข้างล่างครูลอกมาเหมือนเดิมเนาะหลักการถ้าเล่นเจอแบบนี้คือเคยสอนข้อแนวนี้ไปแล้วก็คือจะต้องดึงตัวร่วมแล้วมันน่าจะมีการตัดเลขกันได้นะคะ โอเคซูมมาใหญ่ๆเนาะ เท่ากับนะลูกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวร่วมของเราเนี่ยคือ3กำลัง n เราดึงออกมาเลยเนาะ เปิดวงเล็บรอนะคะข้างในก็จะเป็น5เนาะลบ9นี้3กำลัง n เราดึงไปแล้วเนาะเหลือตัวท้ายที่ยังไม่ได้ดึงก็คือ3กำลังติดลบ2นะคะ คูณด้วย3กำลังติดลบ2ตัวส่วนมานะคะ3กำลัง n เป็นตัวร่วมนะคะเปิดวงเล็บรอเนาะก็จะได้เป็น1ลบ อันนี้เราดึงไปแล้วนะคะข้างหลังก็จะเหลือแค่3กำลังลบ1ปรากฏว่าจะมีเลขหนึ่งที่ตัดเลขกันได้นะคะก็คือ9คูณกับ3กำลังลบ2เนาะอันนี้ก็คือตัดกันได้1หมายถึงก็คือ9คูณด้วย1ส่วน9นั่นเองนะมันตัดกันได้1นะคะอันนี้ก็จะตัดกันได้ เพราะฉะนั้นคิดเลขเสร็จได้อะไรบ้างเดี๋ยวลองมาเขียนข้างล่างดูสิคะ ข้างบนเนี่ยก็จะเหลือ5ลบ1ก็จะได้แค่4เนาะ ส่วนอันล่างนะ ก็จะเป็น1ลบ1ส่วน3โอเค1ลบ1ส่วน3เนาะ1ลบ1ส่วน3ได้2ส่วน3เนาะก็จะเป็น4หาร2ส่วน3ก็จะเป็น4หาร2ส่วน3ต่อไปก็ต้องเป็นคูณ3ส่วน2นะคะเลขก็จะตัดกันได้ เพราะนั้นก้อนนี้ครูคิดได้6พอได้6ปุ๊บก็มาดูที่โจทย์ระบุ อ้าวโจทย์มาบอก6กำลังลบ1เพราะนั้นอันนี้ไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันก็ถือว่าเป็นเท็จ นะคะแล้วนี่อาจจะตรวจทานนิดนึงก็ได้ว่าเราสะเพร่าในการคิดเลขหรือเปล่านะคะอ่ะครูก็จะตรวจทานดูแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเนาะ1ลบ1ส่วน3ได้2ส่วน3กับเศษเป็นส่วนเนาะ โอเค ครูว่าครูน่าจะคิดเลขครบถ้วนนะคะเกสเจอครูคิดเลขผิดมีไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะจ๊ะโอเคจ้ะงั้นวันนี้นะคะครูขออัดคลิปตรงนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอให้กำลังใจนักเรียนสู้ต่อไปนะคะอย่าลืมฝึกเลขครูทุกๆวันก่อนสอบเนาะแล้วนักเรียนจะเข้าใจนะคะสวัสดีค่ะทุกคน